ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาเปิด บูธของฟูตามุระนะครับ Machine Tool ซึ่งเป็นบริษัทซึ่งผลิตเกี่ยวกับRolling Center หรือว่า Work Center Drive นะครับ ซึ่งตอนนี้เราผลิตที่ญี่ปุ่นทั้งหมดนะครับ ครับ โดยที่เราเป็น partner กับบริษัท Asia Maintenance ในตอนนี้ก็คือเนื่องจากโคโรนาไวรัสนะฮะก็เลยทำให้เราต้อง ใช้ ผู้เชี่ยวชาญทางคนไทยแล้วก็ คนของ Asia Maintenance ทั้งหมดนะครับ ก็คือนอกจากมีการขาย Rolling Center แล้ว เรายังมีสามารถที่จะซ่อมแซมสินค้าของฟุตามุระได้ทั้งหมดนะครับ
สวัสดีครับบริษัท AMA นะครับหรือว่าบริษัท Asia Maintenance นะครับ นอกจากงานเรื่องของซ่อมบำรุงนะครับ หัวใจหลักของบริษัทเราเนี่ยครับทำอยู่ 3 อย่างด้วยกัน อย่างแรกเกี่ยวกับการซ่อม modify ซ่อมก็เช่นว่าพวก spindle ครับเปลี่ยน bearing หรือว่าในส่วนของ slide unit เราก็ทำการ scrapping rolling center เนี่ยครับเราก็ทำการเปลี่ยน bearing ครับในส่วนที่ 2 เกี่ยวกับพวก non processing unit เช่นว่า conveyor หรือว่า robot นะครับเราก็สามารถทำให้ได้ครับ ในส่วนที่ 3 ก็ส่วนของ jig ครับ jig เราสามารถ modify หรือว่าดีไซน์ให้ได้ครับ ทั้งนี้เนี่ยเรามีทั้งคนไทย คนญี่ปุ่นที่มี skill เนี่ยพอๆกันได้การเรียนรู้มา 10 กว่าปีครับ special ทางด้าน tool แล้วก็ ทำเกี่ยวกับ ลักษณะงานเฉพาะครับ เช่นการ scrapping slide unit นะครับ สุดท้ายนี้ถ้าเกิดเป็นพวกงาน ไคเซนงาน modify ครับ ก็เรียกเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับครับ